เน้นใส่สวยแต่ไม่ได้เน้นใส่สบายมีอยู่จริงนะครับ
Just want to respect the integrity of the course.
จากที่ทุกคนได้เห็นนะครับ Annehathway นะครับได้ใส่ชุดของ Versace ใส่แล้วนั่งไม่ได้ใส่แล้วดูผิดรูปไปหมดเลยไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติอะไรเลยสำหรับการดีไซน์เสื้อผ้าแฟชั่นครับซึ่งคำว่าเสื้อผ้าแฟชั่นเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าทำออกมาในที่นี้คือทำเอาไว้โชว์ครับอย่างในหนึ่งคอลเลกชันนะครับที่เราได้เห็นไม่ว่าจะเป็นทางมิลานแฟชั่นวีคปารีสแฟชั่นวีคหรือว่าลอนดอนแฟชั่นวีคก็ตามจะมีในส่วนที่สามารถใช้ได้และก็ในส่วนที่เอาไว้โชว์ครับเสื้อผ้าบางส่วนและเป็นส่วนใหญ่ด้วยจะไม่ได้มีไว้เพื่อใส่จริงในชีวิตประจำวันครับและนี่ก็อาจเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าการแต่งตัวแบบแฟชั่นดูเข้าถึงได้ยากและดูเยอะเกินกว่าที่เราจะเข้าใจในทุกๆแบรนด์นะครับจะมีบางส่วนที่เป็นเสื้อผ้าสำหรับการเดินรันเวย์เท่านั้นและบางส่วนที่เป็นคอลเลกชันที่อันนั้นจะเริ่มใส่จริงได้ในชีวิตประจำวันแล้วกับอีกส่วนหนึ่งครับที่จะเรียกว่า classic item ที่สามารถใส่ได้ในทุกๆวันทุกๆแบรนด์ก็จะมีตัวนี้ด้วยเหมือนกันคราวนี้เราต้องมาดูครับว่าตัวเราเองเนี่ยอยู่ที่ไหนและเหมาะสมกับเสื้อผ้าในเลเวลไหนของในแบรนด์นั้นๆ อย่างเสื้อผ้าที่ได้เห็นในคลิปเนี่ยเป็นเสื้อผ้าที่ใช้สำหรับการใส่เพื่อขึ้นรับรางวัลครับ และผมก็เชื่อนะครับว่าชุดนี้สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวัน แต่อาจจะเป็นในส่วนของการออกงานกลางคืน หรือว่าเป็นงานแบบปาร์ตี้เล็กๆเบาๆ เพียงแค่เราอาจจะไม่ได้เห็นชุดนี้นะครับในการใช้ชีวิตประจำวันแบบอย่างเดินเที่ยวห้างหรือว่าไปกินข้าวกับเพื่อนเบาๆแบบเงี้ยอาจจะไม่ได้ ชุดนี้นะครับมาจากแบรนด์ Versace ซึ่ง Versace เขาขายความเป็น dramatic อยู่แล้ว ซึ่งคำว่า dramatic คือเหมือนการละครการแสดงอะไรก็ตามครับที่มันดูจะเยอะกว่าปกติไปมากๆ ไม่ได้แปลว่าเราใส่ไม่ได้นะ ใส่ได้ แต่คนที่ใส่เองก็ต้องมี character ที่เหมาะสมกับแบรนด์นั้นด้วยเช่นกัน พลังงาน inner ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพียงแค่ชุดเนี่ยไม่ได้ถูกใจเรา หรือไม่ตรงจริตเรา ไม่ได้แปลว่าชุดนี้ไม่ดี และชุดบางชุดครับที่สวยแล้วใส่ได้ไม่สบาย ไม่ได้แปลว่าเสื้อผ้านั้นไม่ดีนะครับ เพียงแค่แต่ละแบรนด์ครับมี brand identity ที่ต่างกัน ซึ่งสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเข้าใจมันมากขึ้น แล้วก็ไม่เอาตัวเองเป็นมาตรฐานครับว่าสิ่งนี้ดีหรือสิ่งนี้ไม่ดี เพราะแต่ละแบรนด์มีจุดขายที่แตกต่างกัน รวมถึงโอกาสในการแต่งตัวของแต่ละคนก็แตกต่างกันด้วยเช่นกัน ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกครับในเรื่องของการแต่งตัว มันต้องดูหลายอย่างประกอบรวมกันเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรานะครับ คือตัวตนของเราข้างในเราเราเป็นคนแบบไหน เรามีความชอบแบบไหน เรามี personality อะไร เรามีสไตล์ที่เราชอบแบบไหนบ้าง อันนี้เป็นเรื่องของเราแล้ว แล้วคราวนี้ครับในโอกาสที่เราจะต้องแต่งตัวไปงานต่างๆ หรือว่าแต่งตัวออกไปเจอคนเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันเป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งนะ คือสื่อสารตัวเองแล้วก็สื่อสารความชอบ รวมถึงการอยู่ร่วมกันในสังคมครับที่ในแต่ละวัฒนธรรมเนี่ยมีความแตกต่างกัน เราเองก็ต้องเป็นหนึ่งเดียวกับวัฒนธรรมต่างๆ เพื่อที่จะสื่อสารตัวเองหรือเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมนั้นๆได้ มันก็ไม่แปลกครับที่คนบางคนจะรู้สึกว่าเรื่องแฟชั่นไกลตัวหรือการแต่งตัวจะไกลตัว เพราะโอกาสในชีวิตหรือโอกาสในการแต่งตัวค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกัน อย่างคนกรุงเทพกับคนต่างจังหวัดก็มีการแต่งตัวที่แตกต่าง เนื่องจากชีวิตประจำวันหรือไลฟ์สไตล์ของคนแต่ละคนในแต่ละพื้นที่แตกต่างกัน ต้องมาดูครับว่า ตัวเราเองชอบแบบไหน หรือยอมรับความแตกต่างที่เกิดขึ้นในสังคมได้ไหม ซึ่งการแต่งตัวมีความแตกต่าง มีความหลากหลายมากครับ ไม่สามารถบอกได้เลยว่าใครผิด ไม่สามารถบอกได้เลยว่าใครถูก เพราะความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันเท่านั้นเองครับ